แดนนี่ เมอร์ฟี อดีตนักเตะลิเวอร์พูลออกมาพูดถึงเชลซี หลังคว้าตัวเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดซกองกลางเบนฟิก้าอย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัวสูงถึง 107 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,330 ล้านบาทค่ะ โดยเมอร์ฟีกล่าวว่าผมเคยดูเอ็นโซเล่นจริงๆ ครั้งหนึ่ง เขาเล่นเก่งมากนะ แต่ค่าตัวคงไม่ถึงระดับ 100 ล้านปอนด์หรอก เขาไม่ใช่คาเซมิโร่หรือโรดี้เบนฟิก้าตั้งราคาขายสูงเกินจริง แต่เขาก็เป็นนักเตะที่ไปกับบอลได้ดี และกล้าเลี้ยงกล้าลุยไปข้างหน้าสำหรับเอ็นโซ่ เฟอร์นันเดซโชว์ฟอร์มในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 ได้อย่างยอดเยี่ยม และถือเป็นกำลังสำคัญในการพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 มาครองได้สำเร็จค่ะทำให้เจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายของบรรดายักษ์ใหญ่ในยุโรปมากมาย แต่แน่นอนว่าสุดท้ายก็คือเชลซีที่ยอมทุ่มเงินเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญา คว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จค่ะ